รบกวนช่วยกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆนะครับ ดีครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกคนนะคะ แล้วก็คนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็น Pick a Deck EP แรกนะคะ ข้อความจากคนที่คุณนึกถึงเขากำลังอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะโดยโอ๊ตนะคะได้ทำตัวเลือกให้คุณแล้วนะคะ โดยจะมีรูปให้คุณนะคะ ดังนี้ปุ๊บ ให้คุณเลือกน้องหมาค่ะ ตัวที่คุณชอบนะคะ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 หรือตัวที่ 3 นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆนะคะ แล้วเลือกตัวที่ตัวเองชอบนะคะ พอคุณเลือกได้แล้วนะคะ กดที่ description ด้านล่างเลยนะ description ด้านล่างปุ๊บ มันจะมี EP ตัว timestamp นะคะ ของกองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 สามารถคลิกเข้าไปตรงนั้นได้เลย เพื่อรับชมในวิดีโอของคุณแต่ละตัวแต่ละตัวได้เลยนะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่จะถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆ เมื่อพูดเสร็จแล้ว เรามาดูคนเลือกที่เลือกกองที่ 1 ดีกว่าว่ากองที่ 1 ความรักของคุณจะเป็นยังไง โดยโอ๊ตขอเอาหินไคโลออกก่อนนะ โอเค สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ คนที่คุณนึกถึงเนี่ย ข้อความจากเขาเขาจะสื่ออะไรกับคุณคะ Pick a Deck ของโอ๊ต EP แรก Ace of Pentacles ค่ะ Four of Wands ค่ะ Three of Wands King of Swords Ace of Pentacles Nine of Pentacles อัศวินถือดาบ Six of Swords และ Ten of Swords นะคะ โอเค ความรักครั้งนี้ของคุณนะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ย เขาจะบอกว่าช่วงเวลาเนี้ย ใครบางคนที่ดีลกับคนรักทางไกลนะ ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเวลาให้ เขาอยากจะบอกว่าขอโทษแล้วกันสำหรับในเรื่องของที่เขาไม่สามารถจะดูแลคุณได้ในช่วงเวลาปักนี้ อยากให้คุณดูแลตัวเองไปก่อน เขาพยายามทำงานหนักมากเลยนะ เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์มันอยู่ในรูปแบบของการคงที่คงวา เพราะว่าช่วงเวลาปักเนี้ย timing หรือเวลาบางอย่างสำหรับของคนที่อยู่ในรักทางไกลอ่ะ ค่อนข้างไม่ค่อยได้เจอกัน แล้วก็ค่อนข้างที่ไม่ค่อยได้คุยกัน เพราะว่าเวลามันไม่ค่อยตรงกันด้วยแหละ ทำให้คนสองคนไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แต่เขาพยายามที่จะ keep look หรือ keep พยายาม keep คอม เขาเรียกว่า keep ความสัมพันธ์เนี่ยให้อยู่ในรูปแบบของการประคองกันไปก่อนนะช่วงนี้ ถามเขารักคุณไหมเขารักคุณมากแหละ หรือใครบางคนนะที่ดิวอยู่กับชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ พยายามนะคะ ช่วงนี้ถ้าทะเลาะกันอยู่ จะมีโอกาสได้เคลียร์กันนะ เพราะ Main Energy บอกว่าช่วงเวลานี้คือที่เขาหายไปไม่ใช่ว่าเขาจะเลิกกับคุณนะ ดูเหมือนแล้วว่าความรักครั้งนี้ของคุณสองคนน่ะ มันอยู่ในช่วงของการที่ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะ ยังไม่พร้อมที่จะพูดคุยเพราะว่ารู้ว่าตัวเองเป็นคนอารมณ์ร้อนหรือเปล่าหรือเขารู้ว่าคุณเป็นคนอารมณ์ร้อนถ้ากลับเข้ามาในตอนเนี้ยมันมีโอกาสที่ทะเลาะกันสูงเขาเลยเลือกที่จะไม่กลับเข้ามาในเวลาปักนี้ ถามว่าเขารักคุณไหมเขารักคุณนะส่วนคนโสดนะจ๊ะใครที่กำลังดิวอยู่กับชาวธาตุลมเมถุนนะคะคนคนนี้ที่คุณคุยอยู่ที่คุณรู้สึกความสัมพันธ์ไม่ค่อยชัดเจนเนี่ย มันจะดูแล้วว่ามันจะเป็นต้องการที่ต้องศึกษาดูใจกันก่อนไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณนะแต่ว่าเขายังไม่ชัวร์กับความรักครั้งนี้ Wheel of Fortune นะคะมาบอกว่าช่วงเวลาปักนี้ในเรื่องของความรักมันเป็นการบททดสอบในเรื่องของความรักเนาะเพราะฉะนั้นถามว่าเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณแต่คือเขาอยากศึกษาดูใจในระยะยาวการ commitment ยังไม่มีในช่วงเวลาปักนี้นะคะจะมีเวลาอีกทีก็ให้ผลอีกประมาณ3เดือนเนาะEight of Swords เหมือนว่าใครบางคนยังมีเรื่องปมในใจบางอย่างที่ยังไม่เคลียร์กันนะแต่เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวมันจะเชื่อบอกว่าเขาจะเคลียร์ให้มันชัดเจนละ main energy ความรักของคนสองคนจะได้กลับเข้ามาพูดคุยกันอีกครั้งเขาอยากจะบอกคุณว่าช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่ เป็นบททดสอบชีวิตของเราของคุณกับเขานะเขาอยากให้คุณอดทนกับตัวเขาก่อนเพราะว่าเขาไม่มีเวลาให้คุณเลยจริงๆ ช่วงเวลาปักนี้คือ Four of Pentacles ออกมาบอกว่ามันอยู่ในช่วงของการที่เขายังไม่กล้าที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆให้กับคุณเขายังไม่กล้าเปิดรับอะไรมาทำให้เขาเจ็บเพราะว่าเขากลัวแต่ว่าเขาเลือกที่จะคุยกับคุณอยู่แล้วก็ศึกษาดูใจในรูปแบบของค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะแล้วความรักครั้งนี้มันจะค่อยๆแบบว่าชัดเจนเอง The Chariot นะคะใครบางคนที่ดีลกับชาวราศีกรกฎนะคะต้องชัดเจนว่าคนคนนี้นะคะเป็นคนที่คบนานหรือว่าจะได้ดีลกับคนชาวต่างชาติต่างแดนนะ โอกาสที่จะ commitment เนี่ยมีสูงแต่ว่าต้องขอให้คุณพยายามอดทนกับเขาก่อนและความรักครั้งนี้มันจะสมความปรารถนาคุณจะกลายเป็นคิงถือถ้วยที่ชนะทุกๆอย่างในเรื่องของความรักนะจ๊ะชาวคนโสดที่เลือกกองที่1เนาะ โอเค Page of Pentacles มาบอกว่าช่วงเวลานี้ยังเป็นเด็กถือเหรียญยังไม่มีความมั่นคงยังไม่มีความชัดเจนอะไรเพราะว่าเขายังไม่กล้าเปิดใจให้คุณมากถึงขนาดนั้นคือขอดูๆกันไปก่อนไม่มีโอกาสนกนะคะแต่มีโอกาสที่ว่าคุณจะคิดมากและสุดท้ายแล้วคุณจะทำให้ความสัมพันธ์มันยุ่งเหยิงไปเองเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆเด้อในเรื่องของความรักนะคะชัดเจนนะคะว่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างในเรื่องของการไม่เข้าใจกันการไม่ลงรอยกันเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะNine of Wands ค่ะบอกว่าช่วงเวลาปักเนี้ยความรักของคุณ2คนต้องเป็นการที่ต้องเข้าใจกันนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ โอเคเด็คแรกก็ประมาณนี้ โอเคขอดูคนที่เลือกเด็คที่2หน่อยเลยว่า Main Energy ความรักของเด็คที่2ของคุณเนี่ยคนที่เลือกไพ่เด็คที่2เนี่ย ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะเป็นยังไงบ้างจ๊ะ โอเค ความรักของคุณนะคะในเดือนนี้ในของคนที่2ที่เลือกนะคะว่า ข้อความจากคนที่คุณคิดถึงเขารู้สึกยังไงช่วงนี้เขากำลังคิดแล้วก็มองความเป็นไปได้อยู่ว่าความรักครั้งนี้มันสมบูรณ์แบบดีไหมวะเพราะว่ามาดูเหมือนใครบางคนที่ทำ หน้าที่ในเรื่องของความรักอะมากเกินไปแล้วอีกคนนึงไม่ได้แบบ take action เลยก็คืออยู่รูปแบบของนิ่งๆ Nine of Swords ออกมาบอกว่าความรักครั้งนี้นะคะมันอยู่ในช่วงของการที่ต้องดูกันระยะยาวนะคะมีใครบางคนคิดมากในเรื่องความสัมพันธ์เนาะโอ๊ยมองดูแล้วว่าความรักครั้งนี้ของเขานะคะถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณข้อความจากไพ่ออกมาบอกว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเพราะว่าไพ่พระขึ้นชัดเจนเพราะว่าถ้าไพ่พระขึ้นคือคนคนนี้เขาต้องการที่รูปแบบของการสานสัมพันธ์ระยะยาวต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเขาบอกว่าคุณอย่าเพิ่งรีบร้อนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Four of Adam นะคะเขาบอกว่าความรักครั้งนี้ของคุณน่ะมันอยู่ในช่วงของการที่ ต้องค่อยๆเคลียร์ลิงอะไรเก่าๆเหมือนเขายังเพิ่งไปเจอความรักที่ไม่ชัดเจนมาสำหรับคนโสดนะคะที่กำลังเริ่มต้นคุยกับใครบางคนอยู่เนาะคนคนนี้มีปมเรื่องปัญหาความรักนะคะอาจจะเคยอกหักมาแล้วก็ยังทำใจอะไรไม่ได้นะคะ Name of Wands นะคะดูแล้วเหมือนว่าเขาค่อนข้างที่จะกลัวความรักพอสมควรแล้วเขาค่อนข้างที่จะไม่ชัดเจนในเรื่องของความรักครั้งนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเขาเจอแต่ความรักที่มันไม่สมประกอบหรือความรักที่มันไม่ดี The Lover มาบอกว่ามันเป็นบททดสอบในเรื่องของความรักที่คนสองคนได้มาเจอกันนะคะ ขอให้คุณสองคนต้องใจเย็นๆในเรื่องของการคบหาดูใจนะสำหรับคนโสด Seven of Wands นะคะ ช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาของการที่ศึกษาดูใจกันในระยะยาวค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องเร่งรีบสำหรับใครบางคนที่คบหาดูใจกันมา3เดือนแล้วกำลังที่จะมีการ commitment ไหมคะหมอโอ๊ตดูแล้วนะน้องโอ๊ตมองว่ามันมีการ commitment ในระยะยาวนะไม่เกิน3เดือนเนี้แหละคุณจะได้ commitment กับคนคนนี้ดูแล้วคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะเลือก ความรู้สึกที่ ชัดเจนกับเขาเลือกคนที่ชัดเจนกับเขาคุณไม่ผิดที่คุณไปเป็นตัวเลือกเขานะแต่ว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ระวังตัวในเรื่องของความรักนะคะโอกาสใหม่ๆของคุณ2คนจะได้มาพูดคุยกันเนี่ยมันมีแต่ว่าขอให้คุณชัดเจนกับเรื่องความรักกับเขาให้มากๆแล้วสุดท้ายเขาจะตอบตกลงของคุณเองตอนนี้เขาอยากจะบอกว่าความรักของเขากับคุณน่ะมันอยู่ในช่วงของการทดสอบแล้วก็เขากำลังทดสอบอะไรบางอย่างกับตัวคุณว่าคุณรักเขาจริงไหมถ้าคุณรักเขาจริงแล้วคุณ take action จริงๆเขาจะเปลี่ยนจากคนที่เงียบๆแล้วก็กลายมาเป็นคนที่ชัดเจนในเรื่องของความรักนะจ๊ะสำหรับคนโสดส่วนคนมีคู่นะโอ๊ตมองดูแล้วว่าจากไพ่เนี่ย จะมีการพูดคุยกันชัดเจนสำหรับใครบางคนที่มีปัญหาอยู่นะหรือใครบางคนที่แฟนอาจจะเดินทางไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นบ่อยๆแล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันจะมีโอกาสได้พูดคุยกันชัดเจนว่าจะเอาไงต่อในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ คนสองคนนะเขารักคุณนะเขาเป็นห่วงคุณมากเลยเขาไม่อยากจะเดินทางบ่อยแต่ว่า The Stone เนี่ยเขาก็บอกว่าช่วงเวลาเนี่ยมันเป็นความรักที่จะต้องหาความเข้าใจซึ่งกันและกันให้มากๆเขาอยากให้คุณเข้าใจเขานะว่าการเดินทางของเขาเขาทำเพื่อคุณนะที่เขาออกเดินทางไปนู่นไปนี่เพื่อจะทำงานหนักๆเนี่ยเพื่อให้คุณนะคะ The Sun ขึ้นนะคะดูแล้วว่าความรักครั้งนี้ของคุณสองคนอ่ะ มันอยู่ในช่วงของการที่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปต้องค่อยๆเข้าใจกันนิดนึงเขาอยากให้คุณเข้าใจเขาบ้างบางทีเขาก็รู้สึกน้อยใจกับการที่เขาทำทุกอย่างให้คุณแต่คุณไม่เข้าใจเขาเลยนะคะเพราะฉะนั้นชาวคนที่เลือกไพ่กองที่2เนี่ยเด็กกองที่2เนี่ยจะต้องพยายามเข้าใจเนื้อคู่หรือพยายามเข้าใจคู่ของคุณบ้างสำหรับคนที่มีคู่นะ Ten of Wands นะคะเขาไม่ใช่ว่าให้เขาพยายามอยู่ฝ่ายเดียวแล้วตัวเองแบบ จะ น้อยๆนะคะพยายามเปิดใจแล้วยอมพูดคุยกันดีกว่าถึงเรื่องปัญหาสำหรับใครบางคนที่มีปัญหากันและแยกกันอยู่นะโอ้ยมองว่าเขาก็ไม่ใช่เป็นคนที่แย่หรอกแต่คือ The Seed ออกมาบอกว่าช่วงเวลาเนี่ยเขากำลังทำบางอย่างให้ความรักความสัมพันธ์กลับมาดีก็อยู่ที่ตัวคุณด้วยว่าตัวคุณจะให้โอกาสเขาไหมข้อความจากความรักเขาบอกว่าช่วงเวลาเนี่ยเขามองความเป็นไปได้นะว่าขอให้เขากับคุณได้กลับมาพบกันได้กลับมารักกันอีกครั้งได้ไหมสำหรับใครบางคนที่แยกกันไปเขาทุกข์ระทมร้องไห้เขาไม่มีความสุขหรอกเขาคิดถึงแต่ตัวคุณตลอดเวลาสำหรับคนที่แยกกันไปนะจ๊ะ Five of Wands ออกมาบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยขอให้คุณนะคะลดไม้กายสิทธิ์ของคุณลงหรือเรื่องของทิฏฐิที่พอเวลาเขากลับมาพูดคุยแล้วต้องทะเลาะกันนะคะลองเปิดใจแล้วลองเคลียร์กันดีๆลดทิฏฐิตัวเองลงบ้างแล้วสุดท้ายแล้วความรักดีๆจะเข้ามาหาคุณเองจ้าสำหรับไพ่เซต deck ที่2เนาะ โอเค เดี๋ยวไปต่อที่ deck สุดท้ายดีกว่านะจ๊ะ ขอเคลียร์ไพ่ก่อน โอเคสำหรับคนที่เลือกไพ่ deck ที่3นะคะ deck ที่3นะคะคนที่เลือกไพ่กอง deck ที่3โอ๊ตขอดูไพ่ Main Energy เนี่ยเรียกว่าข้อความจากความรักข้อความจากคนที่คุณคิดถึงเนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรกับตัวคุณAce of Wands นะ The Chariot The Strength เขาบอกให้คุณอดทนเกี่ยวกับเรื่องของความรักระหว่างเขาเขารักคุณนะแต่เขาไม่สามารถที่จะเปิดเผยอะไรบางอย่างได้ High Priestess เหมือนใครบางคนคบในรูปแบบของการปิดบังหรือว่ารูปแบบความสัมพันธ์แบบลับๆกัน2คนไม่ให้คนอื่นรู้นะคะถามว่าเขารู้สึกยังไงเหรอเขารู้สึกเหมือนเจ็บปวดกับความรักครั้งนี้สำหรับใครบางคนที่ยังไม่เปิด Open Mind หรือว่า Open Relationship ให้ใครเห็นนะ Temperance ออกมาบอกว่ามันจะมีการพูดคุยกันช่วงนี้เหมือนตัวเขาก็ค่อนข้างที่จะอยากได้ commitment ที่ชัดเจนแล้วก็อยากจะพูดคุยกับคุณที่ชัดเจนว่าสรุปแล้วเราสองคนน่ะจะคบหาดูใจกันในรูปแบบไหนจะมีการ commitment ไหมโอ้ดูแล้วว่าในเร็วนี้มันจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ความรักครั้งนี้จะต้องมีการพูดคุยกัน Ace of Cups มันบอกว่ารักครั้งนี้มันเป็นรักครั้งที่ดีแต่ว่ามันอยู่ในสถานที่ที่ผิดที่เพราะว่าใครบางคนยังเป็นเด็กถือถ้วยอยู่ที่ยังไม่กล้าที่จะเปิดเผยอะไรมากแต่เร็วๆนี้ The Fool มาบอกว่าความรักครั้งนี้มันจะชัดเจนมากขึ้นสำหรับใครบางคนที่อยู่สถานะเบื้องหลังอยู่ในสถานที่มืดมุมมืดๆนะมันจะมีโอกาสได้กลับมันจะได้โอกาสที่ชัดเจนในเรื่องของความรักมากขึ้น ความรักครั้งนี้ของคนสองคนนะคะมันเป็นบททดสอบที่ดีในเรื่องของให้สองคนได้คิดและได้ตระหนักถึงกันและกันนะในเรื่องของความรัก The Moon มาบอกว่าเขาเครียดนะเกี่ยวกับเรื่องความรักครั้งนี้เขาเครียดมากเลยอ่ะ King of Swords นะคะ Knave of Swords พูดผิด โอเค ความรักครั้งเนี้ยมันอยู่ในช่วงของการที่คนสองคนจะต้องพูดคุยกัน แล้วก็ปรับความเข้าใจกันในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์นะสำหรับใครบางคนที่เป็นคนคุยกันแล้วอยู่ในสถานะแบบหลบๆซ่อนๆหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะมันมีไพ่ขึ้นชัดเจนว่าอยู่ในสถานที่ลับๆนะคะเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันเรื่องความรักไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณหรือว่ายังไงนะแต่เขายังไม่พร้อมถ้าเป็นสมมติว่าเหตุการณ์ไวเวอร์ซ่าสลับกันว่าเขาเป็นคนที่เลือกที่จะปิดบังตัวคุณในสถานะนี้ไม่ให้ออกไปสู่โลกภายนอกโอ๊ยมองว่าเขารักคุณนะคะแต่เขายังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยคุณกับใครในตอนนี้แต่เร็วๆนี้จะมีการพูดคุยชัดเจนว่าคนสองคนจะได้พูดคุยถึงเรื่องนี้และ จะมีใครบางคนที่เริ่มบทสนทนาในการเปิดเผยออกมาว่าคบกับคนนี้โอ๊ตมองดูแล้วว่าคนที่รอ commitment ระยะยาวมีโอกาสได้ commitment นะ แต่ต้องอดทนและต้องเข้าใจเนื้อคู่ต้องเข้าใจเนื้อคู่หรือต้องเข้าใจคู่ของคุณเยอะมากเลยแหละมันจะมีการพูดคุยในทิศทางที่ดีเพราะฉะนั้น ขอให้คุณอย่าหน่อยปัญหามีตามมาอยู่ที่อารมณ์ของตัวคุณหรือตัวเขานะคะในเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดก็ประมาณเท่านี้ ไหนขอดูหน่อยแล้วคนมีคู่ล่ะ เคลียร์ก่อน คนมีคู่นะคะที่เลือกไพ่กองนี้เนาะ โอเค ความรักของคุณสองคนช่วงนี้นะคะถ้ามีประเด็นทะเลาะกันอยู่หรือว่าประเด็นแยกกันอยู่นะโอ๊ตมองดูแล้วว่าความรักครั้งนี้ของคนสองคนอ่ะจะต้องมีการคุยกันด้วยแหละมีการกลับมาพูดคุยกันมีความกลับมาชัดเจนกันเพราะว่า Four of Cup ออกมาบอกว่ามันมีใครบางคนที่ยังลืมความรักเก่าๆไม่ได้หรอกยังยึดติดกันอยู่ยังแบบว่ายังเคลียร์กันไม่ชัดเจนราชาถือถ้วยนะคะเนปจูนถือถ้วยออกมาบอกว่าความรักของคุณสองคนในเวลาปักเนี่ยถามว่าเขารู้สึกยังไงเขาอยากจะบอกอะไรคุณเขาอยากจะบอกว่าขอโทษกับสิ่งที่เขาเคยทำแล้วก็สิ่งที่มันมีปัญหากันในช่วงปักนี้ที่ผ่านปักที่ผ่านมาหรือว่าในอดีตที่ผ่านมาเขาอยากจะบอกว่าขอโทษแล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ไหมเพราะดูๆแล้วเรื่องของความรักนะคะสามถ้วยมาบอกชัดเจนว่าอยากจะมีการพูดคุยอยากจะมีการเคลียร์กันชัดเจน The Magician นะคะเขาอยากจะดูว่าความรักครั้งนี้ของคุณน่ะมันจะไปยังไงต่อ มันจะสามารถจะกลับมาได้ไหมเขามองความเป็นไปได้ที่จะรอกลับมา ตอนนี้เขากำลังรอโอกาสอยู่ว่าเขาจะเข้ามาหาคุณยังไงในรูปแบบที่คุยกันแล้วชัดเจนแล้วไม่สามารถแล้วไม่ทะเลาะกันนะฮะThe Hermit ขึ้นชัดเจนว่าคนสองคนตอนนี้แยกกันอยู่นะหรือใครบางคนคบกับคนทางไกลแล้วมีปัญหากันอยู่นะจะได้มีโอกาสพูดคุยกันแล้วปรับความเข้าใจกันนะ ในเรื่องของความรักครั้งนี้The Devil บอกว่าคนสองคนยังไม่ตัดขาดกันหรอกจะต้องอยู่ด้วยกันอีกนานแค่ตอนนี้อยู่ในช่วงของการที่เป็นบททดสอบของเรื่องของการคิดทบทวนตัวเองว่าจะเอาไงต่อความรักความสัมพันธ์ The World มาบอกว่าทุกอย่างมันเปิดให้หมดแล้วเพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณสองคนจะออกแบบกันในเรื่องของความรักครั้งนี้ยังไง Knave of Pentacles ช่วงเวลานี้นะคะอัศวินถือเหรียญก็คือการกลับเข้ามาพูดคุยกันเนาะแล้วทิศทางนี้จะดีมากเองขอให้คุณสองคนนะคะเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆเปิดใจยอมรับเหตุผลซึ่งกันและกันแล้วพูดคุยกันแล้วกลับมามี commitment กันเหมือนเดิมดีกว่าเนาะเกี่ยวกับเรื่องของความรัก โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนิทานดีๆหนึ่งเรื่องจาก Pick a Deck วันนี้เนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วโอจะเริ่มทำ Pick a Deck ออกมาทุกๆอาทิตย์เนาะ ทุกๆวันศุกร์นะคะ ก็เข้ามาดู Pick a Deck ของโอ๊ตได้นะคะ เป็นพลังงานบวก เป็น guideline ชีวิตดีๆนะคะ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดวันนี้ต้องขอโทษและขออภัยด้วยนะ สวัสดีจ้า